วันนี้พาท่านผู้ชมมาย่างไข่ครับนี่ครับท่านผู้ชมย่างไข่ นี่เดี๋ยวมาย่างนะครับ นี่ครับเอาไข่มาย่างปึ๊บ ครับ เอาไข่มาย่าง ไข่กินด้วยข้าวต้มครับกินด้วยข้าวต้ม นี่ข้าวต้มก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวกินด้วยข้าวต้มปลาเค็ม ครับนี่ มื้อนี้ก็แค่นี้ครับก็ไม่มาก ก่อนค่ำๆก่อนนอนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาแปลย่างไข่ครับ FC โอ้โหเดี๋ยวมากินไข่ย่างพร้อมกันนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนไข่ย่างครับท่านผู้ชม โอเคนะครับสุกแล้วเดี๋ยวเราปิดเลยปิดแก๊สปึ๊บ เราได้แล้วนะครับไข่ย่าง ไข่ย่าง นี่ครับ
ไม่ถ่าที่อ่ะอะไรฟ้องมันเหลาเลยนั่นเนาะอะไรนั่นตี
นี่ไข่ย่างเดี๋ยวมาทานพร้อมกันนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนี่ไข่ย่างไข่ย่างกับข้าวต้มครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบอกดูครับว่าอร่อยขนาดไหนโอ้โหนี่โอ้โหร้อนนะครับ ตอนสมัยอยู่กรุงเทพนะเด็กๆนะครับก็เดินขายไข่ ก็เดินขายไข่ย่างครับกินได้อิ่มเลยนะครับท่านผู้ชมอิ่มเลย สมัยนั้นนะครับมีคนชาวอีสานครับก็จะ เอาไข่นะครับย่าง3 ลูก 20เอ้ยประมาณ5 ลูก 20ประมาณนั้นเลยครับท่านผู้ชมสมัยก่อนนะ แต่สมัยนี้ไม่รู้ไปไหนนี่ครับ ร้อนในว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะกินด้วย โอ้โห โอ้โห ที่สมัยก่อนก็กินด้วยน้ำปลาครับน้ำปลาคลุกด้วยน้ำปลา กับผงพริกนะครับกินอร่อยเลยแหละอิ่มเลยวันนึง อยู่ได้ โอ้โหแต่ว่า ร้อน โอ้
อ๋อแต่คนที่กินได้ข้าวต่อเดียวนี่
นี่ครับจะคลุกด้วยน้ำปลาอย่างนี้ครับ อร่อยเลยแหละ
เอ้ย
กินไหมไก่
กินด้วย
กินมา มากินดู มา มันร้อนใช่ป่ะ
วันนี้จะไม่ยังกิน
โอ้โหอร่อยเลยครับนี่ไข่ได้แล้วนะครับไข่ย่างนี่ครับ ไข่ย่างสมัย
กินด้วยดิ
อยู่กรุงเทพสมัยก่อนเด็กๆนะครับนี่
กินด้วย อะไรอ่ะ
ครับไข่ย่างกินไหม
ไก่ย่างอะไร ไก่ย่างอะไรอ่ะจ๊ะ
ไข่ย่างกินไหม
ไก่ย่างอะไร
นี่กินไหม
ไม่รู้
นี่กินดูเดี๋ยวจะน้ำปลาให้มาเอามานี่
ไป
มาตรงนี้
น้ำเมกกี้
ใช่เมื่อกี้กินเมื่อกี้มา
มา
เดี๋ยว
เรามากินเมกกี้กันเลย
มากินเมื่อกี้กันนั่งให้ดีก่อนนั่งให้ดีก่อนเดี๋ยวจะให้กินดู
แต่จริง
กินไข่ย่างนะ
อุ้ยกินไก่ย่างอุ้ยกินไก่ย่าง
ไข่เนี่ย นี่คลุกน้ำปลานะ
คุณหนูย่างผู้ชม
คลุกน้ำปลาท่านผู้ชม เอา อร่อยอร่อยไหม กินไข่แดงด้วยเลย ไข่แดงเอา
ไก่นี้
กินไข่แดงด้วยเอา นี่ใจกินดูนี่
เลยไหม
อร่อย
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ร้อน
ร้อนเหรออุ้ยใจเป่าไว้แล้ว
ร้อนเลย
ร้อนเลยเหรอ เอานี่เนี่ยไม่ร้อนแล้วนี่ไข่แดงโอ้โหอร่อยไหม อร่อยเดี๋ยวคลุกน้ำปลาหน่อยนะ
ร้อย
อร่อยไหม
อร่อย
เห็นไหมบอกแล้วไก่ย่างนี่สูตรพิเศษเลยใช่ทำไมน้องดูพิเศษเลยอ่ะเดี๋ยวใจเป่าก่อน
น้องกินไก่ย่าง
เอาเลย อร่อยไหมโอ้ยกมามือเลย สูตรเด็ดเลยไหมใจนี่ เอา โอ้เริ่มจะติดใจแล้วกี่ดิน
ยำ
อ่ะ
ยำ
เอาอันนี้ก่อนนะอีกคำหนึ่ง
เปีย
เอาอีกไหม
ใจ เป็น
เอาเลย
ใจเอาน้ำ
น้ำเหรอ เดี๋ยวปอกอีกลูกหนึ่ง ว้ายร้อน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 
น้องร้อนมากันนี่มือนั้น
ไก่ย่างนี่อร่อยกว่าไก่ต้มอีก
ไก่ต้มอีก
ใช่ไก่ต้มทานไม่ค่อยอร่อยสู้ไก่ย่างไม่ได้
เอามือ
เรากินด้วยน้ำปลาเลย
อืม
เอานี่ถูกแล้วนี่เอาไหม
เลย
ถูกแล้วนี่
จอยต้องได้เมกกี้ก่อน
เออใช่ใช่ใช่ใส่แม็กกี้ก่อน
จ้ะ
ปึ๊บโอ้ ใส่แม็กกี้ใส่แม็กกี้เอา
ปูปู
แม็กกี้แม็กกี้เอาใส่แม็กกี้
ปู
เดี๋ยวใจเป่าให้ใจเป่าให้
ได้เลย
เอากินนี้ก่อนนี่ เอา อืม อืมอร่อยไหม นี่ข้าวต้ม
กินเลย กินกระตุ้ม
เห็นไหม
กินกระตุ้ม
สาโต๊ะน้อยไหมเดียว
กินข้าวไก่
หน้าตาโต๊ะน้อยไหมเดียว
ต้องกินกับไก่เลย
เอามั่มเลยไก่ต้ม
กินกับไก่
เอาไก่อ้ำอ้ำโอ้อร่อยไหม ไม่เป็ดที่ไหน เอา
ปิดแหละ
เอา อ้ำ
ร้อนร้อน
ไม่ร้อนนี่ใจเป่าแล้ว
ร้อนเลย
ไม่ร้อน
ร้อนเลย
เอานี่ อ้ำ
เหรอ อะไรอ่ะ อันนี้ด้วยเหรอ
เนาะ
ใช่
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เอาเนื้อข้าวต้ม
แต่ร้อนไหม
ไม่ร้อน อืม กับโอเคนะครับก็ได้แล้วนะครับ คืนนี้ ก็โอเคข้าวต้มกับไข่นะครับไข่ย่าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ก็ อ๋อ